สวัสดีค่ะ วันนี้จันต่ายจะมาสอนวิธีการแว็กซ์คิ้วตัวเองค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์คารอนของประเทศออสเตรเลียค่ะ แต่บอกก่อนนะคะว่าถ้าไม่ใช่ช่างอย่าหาทำนะคะมิฉะนั้นคิ้วอาจจะแหว่งได้เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะคะ วันนี้จันต่ายใช้แว็กซ์สีขาวเป็น hard wax ค่ะของคารอนนะคะ ซึ่งแว็กซ์ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับขนเส้นเล็กบางค่ะ โดยเฉพาะใบหน้าเนี่ยนะคะ ตรงบริเวณคิ้วเนี่ยบอบบางมากๆค่ะ เราต้องใช้แว็กที่ถนอมผิวค่ะ แว็กตัวนี้จะจับเฉพาะขนค่ะ เขาจะไม่ทำให้ผิว burn หรือว่าผิวแดงเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ให้ทานะคะ ชิดกับขอบที่เราต้องการแว็กนะคะ ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ วิธีการดึงเนี่ยอย่าดึงกระชากนะคะ ให้ดึงเลียบผิวนะคะ แต่ดึงย้อนขนค่ะ ทาตามดึงย้อนนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะ ส่วนล่างนะคะ ตั้งแต่หัวคิ้วจนถึงตรงมงกุฎนะคะ แล้วก็ตรงมงกุฎถึงหางคิ้วนะคะ ทั้งหมด4ส่วนนะคะ ออกมายันรากเลยเห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็มาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ทั้งหมดนะคะ ประมาณ4ด้านนะคะ แล้วก็ตรงกลางอีก1เป็น5นะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นช่างเท่านั้นนะ บอกย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าการแว็กคิ้วด้วยตัวเองเนี่ย ถ้าไม่ใช่ช่างเนี่ย บางทีการวางนะคะ วางแว็กปาดแว็กการดึงต่างๆนะคะ อาจจะทำให้ขนคิ้วแหว่งได้ เดี๋ยวอาจจะคิ้วไม่สวยนะคะ กว่าจะขึ้นเนี่ยคือใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะคะ แต่วิธีการแว็กซ์เนี่ยจะดีมากๆค่ะ ดีกว่าการถอนหรือการกันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าการถอนเนี่ยก็จะเจ็บมากค่ะ ส่วนการกันเนี่ยจะทำให้ขนเป็นตอค่ะ เวลาขึ้นเนี่ยจะตอแข็งเลยนะคะ ไม่สวยเลยนะคะ แล้วก็การแว็กซ์นะคะ เขาจะขึ้นช้ากว่ามากค่ะ โดยมากนะคะ ประมาณ1เดือนเลยค่ะกว่าจะขึ้นนะคะ ก็ค่อนข้างจะเนียนกริบเลยนะคะ แล้วก็สามารถแต่งทรงได้นะคะ แล้วก็วิธีการแว็กซ์นะคะ แบบนี้ไม่เจ็บด้วยนะคะ เป็นการใช้แว็กซ์แบบถนอมผิวค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของคารอนนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากออสเตรเลียนะคะ เป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมายาวนานนะคะ ฉะนั้นก็ไว้ใจได้เลยค่ะ ว่าถ้าใช้คารอนเนี่ยดีแน่นอน ไม่ทำให้ผิว burn ผิวแดงเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อาจารย์ต่ายก็ใช้ผลิตภัณฑ์คารอนเนี่ยทั้งแว็กซ์นะคะ บริการให้กับลูกค้าแล้วก็สอนมายาวนานหลายปีแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะมาเรียนนะคะ หรือว่าจะมาใช้บริการก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ เจอกันนะคะที่สุขุมวิท 101/1 ค่ะ เสร็จแล้วก็เช็ดนะคะ ด้วย oil ค่ะ เรียบร้อยสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ ไม่แดงเลย เห็นไหมคะ ผิวอาจารย์ต่ายขาวนะคะ แต่ไม่แดงเลยนะคะ ทรงคิ้วเป๊ะเวอร์ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ